ก่อนอื่นจะทำความเข้าใจกันก่อนว่าคำว่าแรงจูงใจนั้นคืออะไร ตามหลักจิตวิทยาของยุคปัจจุบันนี้ แรงจูงใจก็คือความปรารถนาอย่างแท้จริงที่จะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความตั้งใจ มีความคิดริเริ่ม และรักษาระดับพฤติกรรมความสม่ำเสมอของเราในขณะที่กำลังมุ่งสู่เป้าหมายนะครับ ทำให้เราต้องลงมือทำแรงจูงใจจะเกี่ยวข้องกับพลังทางอารมณ์ สังคม ร่างกาย และความรู้ความเข้าใจที่คอยกระตุ้นพฤติกรรมของเราอย่างต่อเนื่อง ในสถานการณ์ประจำวันเราใช้คำนี้เพื่ออธิบายถึงสาเหตุของพฤติกรรมของคนโดยทั่วไปนะครับ แล้วอะไรอยู่เบื้องหลังแรงจูงใจของคนเรานะครับ นักจิตวิทยาได้เสนอทฤษฎีต่างๆ รวมทั้งทฤษฎีสัญชาตญาณ ความเห็นอกเห็นใจ และแรงผลักดัน โดยสรุปความจริงก็คือมีสิ่งที่อยู่เบื้องหลังมากมายที่คอยขับเคลื่อนแรงจูงใจของคนเรานะครับ สำหรับใครก็ตามที่ใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย และลงมือทำเพื่อให้ตัวเองไปถึงเป้าหมายบางอย่างมาก่อนแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องง่ายที่จะเข้าใจว่าใครก็ตามที่มีเพียงแค่ความปรารถนาที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นไม่เพียงพอ การบรรลุเป้าหมายจะต้องอาศัยความภาคเพียรเมื่อพบกับอุปสรรค และความอดทนที่จะผลักดัน แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความยากลำบากอีกด้วยนะครับ มี 3 องค์ประกอบที่สร้างแรงบันดาลใจก็คือความมุ่งมั่น ความจริงจัง และก็การลงมือทำนะครับ ความมุ่งมั่นคือความพยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรลุเป้าหมายแม้จะมีอุปสรรคก็ตาม ตัวอย่างที่ดีของความมุ่งมั่นอย่างเช่น การลงคอร์สเรียนเพิ่มเติมเพื่อให้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในเรื่องที่ต้องการจะทำให้ดีเยี่ยมให้ได้ โดยไม่ต้องมีใครสั่งหรือว่ามาบังคับ แม้ว่าจะต้องลงทุนพลังงาน ทรัพยากร และก็เวลาจำนวนมากก็ตามอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ความเข้มข้นจริงจัง คือความกระฉับกระเฉงและสมาธิที่จะมุ่งไปสู่เป้าหมาย บางครั้งขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายอย่างที่แตกต่างกันไปในแต่ละคน อย่างเช่น นักเรียนบางคนสามารถที่จะไปเที่ยวเตร่ได้โดยไม่ต้องทุ่มเทเวลาไปกับการอ่านหนังสือนอกเวลามากนักนะครับ ในขณะที่บางคน ต้องเรียนหนังสืออย่างสม่ำเสมอ รวมถึงใช้ทุกโอกาสนอกชั้นเรียนเพื่อค้นคว้าและก็อ่านทบทวนทำความเข้าใจ นักเรียนประเภทหลังนั้นต้องการระดับความเข้มข้นจริงจังในการไล่ตามเป้าหมายมากกว่า ในขณะที่ประเภทแรกไม่ค่อยจำเป็นมากนักที่จะต้องใช้ความพยายามเป็นพิเศษเพื่อให้ประสบความสำเร็จในระดับที่เท่าๆกันนะครับ การลงมือทำ นี่คือการตัดสินใจที่จะเริ่มต้นพฤติกรรมเฉพาะ อย่างเช่น การตัดสินใจลงทะเบียนเรียนในคอร์สพัฒนาตัวเอง หรือว่าเริ่มต้นทำตามแผนการออกกำลังกายที่วางไว้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วอะไรล่ะที่กระตุ้นให้เราลงมือทำจริงๆ เรื่องนี้มีหลากหลายทฤษฎีที่นำมาอธิบายอย่างเช่น สัญชาตญาณ ทฤษฎีนี้เสนอว่าพฤติกรรมของคนเราถูกกระตุ้นโดยสัญชาตญาณของเรา สัญชาตญาณคือรูปแบบพฤติกรรมที่ตายตัว ซึ่งอาจจะรวมถึงแรงผลักดันของมนุษย์ รวมถึงสัญชาตญาณทางธรรมชาติของร่างกายที่สำคัญต่อการอยู่รอดของคนเรานะครับ ระดับความตื่นตัวในตัวของแต่ละคนก็เป็นแรงจูงใจได้เช่นกันนะครับ ทฤษฎีนี้เสนอแนะว่าผู้คนมีแรงจูงใจที่จะเพลิดเพลินและก็สบายใจไปกับพฤติกรรม ที่ทำให้พวกเขารักษาระดับความตื่นเต้นที่เหมาะสมกับตัวเองเอาไว้ได้ คนที่มีความต้องการความตื่นตัวต่ำอาจชอบทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย สบายๆและไม่ใช้พลังงานมากนัก ในขณะที่ผู้ที่มีความต้องการความตื่นตัวสูง มักจะเป็นผู้ที่แสวงหาความตื่นเต้น โลดโผนและทำหลายอย่างแบบสุดโต่งได้มากกว่านะครับ แรงขับและความต้องการ พฤติกรรมหลายอย่างขับเคลื่อนโดยหลักชีววิทยาอย่างเช่นการนอน การกิน และการดื่ม เราต้องการสิ่งเหล่านี้ทางชีวภาพ ดังนั้นเราจึงมีแรงจูงใจที่จะทำสิ่งเหล่านี้ ทฤษฎีนี้บ่งชี้ว่าผู้คนมีความต้องการพื้นฐานทางชีววิทยา และก็ถูกผลักดันให้ตอบสนองต่อความต้องการเหล่านั้นนะครับ แรงจูงใจประเภทต่างๆนั้นสามารถถูกแยกออกเป็นแรงจูงใจภายนอก และก็แรงจูงใจภายใน แรงจูงใจที่แท้จริงนั้นมักจะเกิดขึ้นจากภายใน อย่างเช่น การไขปริศนาที่ซับซ้อน หรือว่าเล่นเกมลับสมองสำหรับความพึงพอใจส่วนตัวที่มาจากการได้แก้ปัญหา โดยแม้จะเล่นอยู่คนเดียวไม่ต้องมีใครเห็นก็เล่นได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนแรงจูงใจภายนอกเกิดจากภายนอกบุคคล ซึ่งอาจจะหมายถึงเงินคำชม ถ้วยรางวัล หรือการยอมรับทางสังคมเป็นต้นนะครับ อันนี้คือแรงจูงใจที่เกิดจากภายนอกนะครับ แรงจูงใจหล่อหลอมชีวิตและก็ความสำเร็จของคุณได้อย่างไร คุณต้องการอะไรจากชีวิต ไม่ว่าคุณจะวิ่งไล่ตามความสำเร็จในอาชีพ การลดน้ำหนัก การเล่นกล้าม ฝึกวิ่งมาราธอน หรือว่ามีเงินมากขึ้น หรือว่าเรียนรู้วิธีเล่นกีตาร์ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จของคุณนั้น ขึ้นอยู่กับแรงจูงใจในการประสบความสำเร็จของคุณ คุณอาจจะมีแรงจูงใจในการเรียนกีตาร์เพราะว่าคุณรักเครื่องดนตรีนี้ นอกจากนั้นคุณอาจจะได้รับแรงจูงใจภายนอกจากปัจจัยต่างๆ อย่างเช่น ทักษะที่เพิ่มขึ้น แรงจูงใจทั้งภายในและภายนอกนั้นล้วนแต่มีผล แต่จากการวิจัยของฮาร์วาร์ดแสดงให้เห็นว่าแรงจูงใจภายในอาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่าสำหรับเป้าหมายระยะยาว สิ่งนี้เป็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการความก้าวหน้าในอาชีพการงาน หรือว่าเรียนรู้ทักษะใหม่ๆนะครับ แรงจูงใจภายนอกขับเคลื่อนเป้าหมายระยะสั้น ทีมนักจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยล ชอบที่จะไปที่โรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์เพื่อทำการวิจัยที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ในทุกๆปีจะมีนักเรียน 1,300 คนเข้าเรียนในสถาบันทางการทหารในนิวยอร์กที่มีชื่อเสียงแห่งนี้นะครับ แต่ว่าจะมีเพียง 1,000 คนที่สำเร็จการศึกษา ในจำนวนนักเรียนนายร้อย 1,000 คนที่จบการศึกษานั้น มีส่วนน้อยมากที่จะประกอบอาชีพระยะยาวอยู่ในกองทัพ หลังจากที่พวกเขารับราชการภาคบังคับ 5 ปีผ่านไปแล้ว แม้ว่าส่วนใหญ่จะได้รับเลือกให้เลื่อนตำแหน่งก่อนกำหนดก็ตามนะครับ นักเรียนทหารเหล่านี้มีแรงจูงใจอะไร เวสต์พอยต์บันทึกสิ่งนี้ไว้ในการสำรวจประจำปีที่ทำกับนักเรียนนายร้อยที่เข้ามานะครับ ในขณะที่ทางโรงเรียนยังติดตามต่อไปถึงผลงานด้านอาชีพภายหลังจากการเรียนจบอีกด้วย และกลุ่มนักจิตวิทยาของเยลก็ติดตามข้อมูลนี้มาเป็นเวลาหลายปี และในที่สุดผลการวิจัยก็ออกมาเป็นข้อมูลหลังจากที่เก็บรวบรวมมา 14 ปี ซึ่งครอบคลุมจำนวนนักเรียนนายร้อยมากกว่า 10,000 คนนะครับ งานแรกก็คือการแยกย่อยและก็แบ่งประเภทแรงจูงใจ ออกเป็นประเภทต่างๆ โรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ขอให้นักเรียนนายร้อยแต่ละคนอธิบายแรงจูงใจของพวกเขา โดยใช้มาตราส่วนตัวเลขและคำถาม นักวิจัยได้คิดค้นระบบคะแนนสำหรับนักเรียนแต่ละคน ซึ่งมีวิธีการคิดที่เป็นรายละเอียดซับซ้อนอันนั้นเราไม่ต้องทำความเข้าใจนะครับ แต่ว่าสรุปง่ายๆว่ามีแรงจูงใจอยู่ 2 ประเภทก็คือแรงจูงใจภายใน และก็แรงจูงใจภายนอก จากผลการสำรวจและก็วิจัย แรงจูงใจภายในนั้น เป็นแรงจูงใจที่สำคัญอย่างแท้จริง เมื่อคำนึงถึงปัจจัยต่างๆ อย่างเช่น ศาสนา เชื้อชาติ เพศ คะแนนวิชาการ และภูมิหลังทางเศรษฐกิจและสังคม นักเรียนนายร้อยที่มีแรงจูงใจภายใน มีแนวโน้มที่จะสำเร็จการศึกษามากกว่าค่าเฉลี่ย 20% เมื่อเทียบกับนักเรียนนายร้อยที่มีแรงจูงใจภายนอกนะครับ จากข้อมูลของ National Academy of Sciences สำหรับนักเรียนที่มีแรงจูงใจภายนอก หรือแม้แต่ผู้ที่ได้รับแรงกระตุ้นทั้งภายในและภายนอกเท่าๆกัน กลุ่มนี้จะมีสถิติการเรียนจบแย่กว่าค่าเฉลี่ย เมื่อเปรียบเทียบกับนักเรียนนายร้อยที่มีแรงจูงใจภายในเพียงอย่างเดียวล้วนๆนะครับ ผู้ที่มีแรงจูงใจแบบผสมมีโอกาสน้อยกว่าถึง 20% ในการเลื่อนตำแหน่งก่อนกำหนด และมีโอกาสน้อยกว่า 10% ที่จะเป็นทหารอาชีพต่อไปนะครับ แม้ว่าแรงจูงใจภายในจะทรงพลัง แต่บางครั้งมันก็อาจจะอ่อนแอลงได้ง่ายๆเช่นกัน แม้ว่าคุณจะพบว่างานหรือว่าสิ่งที่คุณเลือกทำมีความหมายหรือว่าน่าสนใจสำหรับคุณนะครับ แต่หากรางวัลภายนอกยังคงเป็นแรงจูงใจที่แรงกล้าสำหรับคุณด้วย และคุณปล่อยให้มันมามีอิทธิพลเหนือการตัดสินใจของคุณ คุณก็อาจจะมีปัญหาในการไปให้ถึงเป้าหมาย คนที่มีแรงจูงใจทั้งสองแบบเท่าๆกัน มักจะไขว้เขวไปมาระหว่างความสุขทางใจกับความยั่วยวนของวัตถุภายนอกนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ทำสิ่งที่เริ่มไว้ไม่สำเร็จ หรือโอกาสน้อยที่จะก้าวหน้าในอาชีพการงาน มันสร้างความขัดแย้งให้กับคนจำนวนมากที่มีความทะเยอทะยานนะครับ กุญแจสู่แรงจูงใจในการกำหนดชีวิตและความสำเร็จของคุณ คือการวัดน้ำหนักของเป้าหมายเหล่านั้น หากอะไรที่ฉาบฉวยและวัตถุภายนอกมีความสำคัญกับคุณมากกว่าการไปให้ถึงเป้าหมาย และคุณสนใจประโยชน์เหล่านั้นมากกว่าการบรรลุเป้าหมาย คุณก็มีแนวโน้มที่จะล้มเหลวนะครับ การใช้แรงจูงใจของเราเพื่อไล่ตามเป้าหมายที่เราต้องการอย่างแท้จริงสำหรับตัวเราเอง คือเป้าหมายที่เราน่าจะบรรลุได้มากที่สุด มันคือแรงจูงใจภายในที่ขับเคลื่อนเราไปสู่ความสำเร็จ พิจารณาว่าคุณต้องการทำอะไรให้สำเร็จ และถามตัวเองว่าทำไมคุณถึงต้องการทำสิ่งเหล่านั้น เข้าใจแรงจูงใจที่แท้จริงของคุณเพื่อให้มันกำหนดชีวิตของคุณนะครับ ประเมินสิ่งที่แรงจูงใจของคุณต้องการมัน อะไรเป็นแรงจูงใจให้คุณ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ อะไรทำให้คุณไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ แรงจูงใจที่แท้จริงก็คือความสนใจจากส่วนลึก และความสุขแบบอิ่มเอมสำหรับคุณ นี่เป็นรูปแบบแรงจูงใจระยะยาวที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด หากเป้าหมายของคุณเป็นเป้าหมายระยะยาว คุณก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น หากคุณต้องการประสบความสำเร็จ เป็นเพราะคุณสนุกกับกระบวนการที่จะพาคุณไปถึงจุดนั้นนะครับ เป้าหมายของการเป็นคนที่สำเร็จอย่างมาก มักจะมีแรงจูงใจจากภายใน เป้าหมายที่จะเป็นคนเก่งและเชี่ยวชาญ จะส่งเสริมแรงจูงใจโดยกระตุ้นให้มีส่วนร่วมกับการทำงาน สร้างความตื่นเต้น สนับสนุนความมุ่งมั่น และก็สร้างการรับรู้ถึงความท้าทายในสิ่งที่จะทำ ในขณะที่เป้าหมายที่เพียงแค่จะทำอะไรให้จบๆไปงานหนึ่ง ขั้นตอนหนึ่งนั้น บั่นทอนแรงจูงใจภายใน สร้างความกดดันและความวิตกกังวล ไม่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีพลังที่จะไปข้างหน้า และรู้สึกไม่มีความมั่นคงระยะยาวนะครับ เป้าหมายที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ และโดดเด่นในด้านที่ตัวเองเลือก จะส่งเสริมแรงจูงใจภายใน เพราะว่าพวกเขาจะมุ่งเน้นไปที่การไปให้ถึงจุดที่ตัวเองจะมีความสามารถสูง ในสถานการณ์แบบนั้นคนเราจะมองว่าความสำเร็จเป็นความท้าทาย ซึ่งสร้างความตื่นเต้น และก็กระตุ้นจิตใจของเราได้ดีนะครับ สิ่งนี้จะเพิ่มความมุ่งมั่นอุตสาหะ รวมถึงการทำงานอย่างต่อเนื่องได้ดีขึ้น มันชักนำคนไปสู่ความสำเร็จ และขับเคลื่อนความรู้ความสามารถของพวกเขาให้โดดเด่นและมีพลัง วิธีการมีแรงจูงใจมากขึ้น ทำวันนี้ให้ดีที่สุด หยุดการนั่งฝัน แล้วก็เริ่มลงมือทำ แม้ในสถานการณ์ที่ดีที่สุด การรักษาระดับแรงจูงใจของเราอาจจะเป็นเรื่องยาก คุณมีแรงจูงใจอย่างไร เมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะไม่เป็นใจให้คุณนะครับ โปรดระลึกไว้ว่าแรงจูงใจนั้นไม่ใช่มนต์วิเศษ คุณไม่สามารถหาซื้อแรงจูงใจได้จากร้านค้า หรือว่ากินยาอะไรเพื่อให้เกิดแรงจูงใจ มันเป็นสิ่งที่คุณต้องสัมผัสและก็ควบคุมด้วยตัวคุณเองนะครับ คุณอาจจะเคยอ่านเคล็ดลับจากไลฟ์โค้ชและนักเขียนที่สร้างแรงบันดาลใจมาแล้วนับร้อยนับพัน ซึ่งเราจะสรุปมันลงมาเป็น 7 อย่างนะครับ 1. ตั้งเป้าหมายและคิดภาพแห่งความสำเร็จของคุณให้ชัด คิดภาพของสิ่งที่คุณต้องการออกมาให้ละเอียดที่สุด ปล่อยให้ตัวคุณเองได้เห็น ได้ยิน และรู้สึกได้ถึงสิ่งที่คุณตั้งเป้าจะทำให้ได้ หรือว่าจะไปให้ถึง นักกีฬาชั้นแนวหน้ามักจะจินตนาการถึงภาพของตัวเองอยู่ในเส้นทางของการแข่งขัน โดยนึกถึงภาพของทุกโค้ง ทุกการกระโดด หรือแม้กระทั่งความรู้สึกของหยาดเหงื่อที่ไหลออกมาจากร่างกายนะครับ ข้อ 2 เขียนรายการเป้าหมายและเหตุผลที่คุณต้องการจะทำให้ได้ ต้องการจะไปให้ถึง เขียนรายการเหตุผลที่คุณมีว่าอะไรคือเหตุผลของการบรรลุเป้าหมายที่คุณกำหนด เราอยู่ในโลกที่ยุ่งเหยิง ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องง่ายที่คุณอาจจะถูกคนอื่นหรือสิ่งอื่นมาหลอกล่อทำให้ไขว้เขวนะครับ สิ่งสำคัญอย่างยิ่งก็คือคุณต้องยึดมั่นในเป้าหมายของคุณ เป็นการดีที่คุณจะเขียนรายการสิ่งที่คุณจะต้องทำออกมาด้วยปากกาหรือดินสอ เพื่อให้คุณมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ ขั้นตอนการเขียนรายการด้วยลายมือ จะช่วยให้สมองของคุณมีส่วนร่วมในกระบวนการ มีความเชื่อมโยงมากขึ้นเมื่อคุณเขียนสิ่งที่คุณต้องการจะทำหรือว่าเหตุผลต่างๆที่คุณต้องการจะทำด้วยตัวเองนะครับ ข้อ 3 ย่อยมันออกมาเป็นสิ่งเล็กๆที่สามารถทำให้สำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับ การแบ่งเป้าหมายของคุณออกเป็นส่วนย่อยๆแล้วก็ทำไปทีละอย่างสำหรับแต่ละเป้าหมายเล็กๆนั้นตลอดจนการให้รางวัลหากคุณทำได้สำเร็จในแต่ละสิ่งย่อยๆเป็นวิธีที่แน่นอนในการเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จในระยะยาวนะครับ ความเครียดในชีวิตของเราเกิดจากการถูกครอบงำจากการมีสิ่งที่ต้องทำมากเกินไปก่อนที่จะประสบความสำเร็จ บางครั้งมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เมื่อคุณลงมือทำตามเป้าหมายที่ใหญ่และสำคัญคุณไม่สามารถทำทุกอย่างพร้อมกันได้ในเวลาเดียวเพราะว่านั่นมันอาจจะมากเกินไปแล้วก็ทำให้เป็นไปไม่ได้ ให้แบ่งงานออกเป็นชิ้นเล็กๆที่สามารถทำได้ทีละชิ้นแทนนะครับความสำเร็จย่อยๆแต่ละครั้งจะกระตุ้นศูนย์รางวัลของสมองก็คือความพอใจและนั่นคือช่วงเวลาที่สมองจะปลดปล่อยสารโดพามีนซึ่งจะสร้างความสุขและก็เน้นสมาธิของคุณและก็ผลักดันให้คุณมุ่งมั่นทำในขั้นต่อไปนะครับ คุณสามารถใช้เทคนิคแบ่งงานใหญ่ออกเป็นงานย่อยๆนี้กับงานใดหรือว่าโปรเจกต์อะไรของคุณก็ได้ไม่ว่าจะเป็นแค่เพียงการจัดเสื้อผ้าในห้องนอน ซักผ้าเขียนรายงานการวิจัยเรียนต่อสร้างธุรกิจของตัวเองหรือแม้กระทั่งการลดน้ำหนักและก็การดูแลสุขภาพของคุณนะครับ ข้อ 4 สร้างกลยุทธ์หรือแผนการไปสู่ความสำเร็จ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนกลยุทธ์ที่คุณใช้ในการประสบความสำเร็จของคุณได้หากว่าวิธีใดไม่ได้ผล อย่าคิดว่ามันคือความล้มเหลวแต่ให้คิดว่ามันเป็นการค้นพบสิ่งที่ไม่ได้ผลสำหรับคุณแทนนะครับปรับแผนและความจำเป็นของคุณและก็ทำต่อในเป้าหมายที่ชัดเจนของคุณ ข้อ 5 ให้คนอื่นช่วย การบอกหรือว่าแบ่งปันแผนของคุณกับคนอื่นนั้นมีค่าและก็มีความหมายอย่างแท้จริงนะครับลองนึกถึงเอกสารสำคัญที่คุณต้องเซ็นชื่อซึ่งจะต้องมีพยานอย่างเช่นใบทะเบียนสมรสนั่นคือคุณกำลังประกาศความตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตแต่งงาน และการแบ่งปันอะไรก็ตามของคุณกับใครสักคนก็เท่ากับว่าคุณกำลังรักษาความซื่อสัตย์นะครับ บางครั้งจิตใต้สำนึกก็ทำลายความพยายามที่ดีที่สุดของเราหรือไม่เราก็ประเมินความสามารถของเราสูงเกินไป การบอกคนใกล้ชิดเกี่ยวกับแรงผลักดันของเราทำให้เรามีแรงผลักดันที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นเพราะว่า เรารู้สึกว่ามีคนอื่นรับรู้ถึงความตั้งใจของเราด้วยนะครับ ข้อ 6 แรงจูงใจที่หายไป ไม่มีใครอยากคิดถึงโอกาสที่พวกเขาอาจจะล้มเหลว อย่างไรก็ตาม เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ คุณต้องพิจารณาว่าคุณจะจัดการกับแรงจูงใจที่อาจจะจางหายไปอย่างไรนะครับ มีโอกาสมากที่เมื่อถึงจุดหนึ่ง คนเราจะพบกับความพ่ายแพ้ ไม่ว่าจะเกิดจากปัญหาชั่วคราว หรือว่าความเหนื่อยล้า เราทุกคนต้องการกำลังใจในบางครั้ง เตรียมรับมือกับสิ่งนั้นเมื่อมันเกิดขึ้น อะไรก็ตามที่คุณต้องใช้เพื่อให้ตัวเองกลับมามีแรงจูงใจเป็นปกติ และไม่ตกเป็นเหยื่อของการดูถูกตัวเอง ให้คุณลองนึกถึงคนที่พยายามทำอะไรอย่างมุ่งมั่น แล้วประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับ เอามาเป็นตัวอย่างและก็เป็นแรงบันดาลใจที่จะเตือนคุณว่าอย่ายอมแพ้ ข้อ 7 ตรวจสอบตัวเอง คุณมีรายการสิ่งที่คุณต้องทำ และสิ่งสำคัญก็คือคุณต้องไตร่ตรองและก็ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเหตุผลของคุณในการทำต่อยังคงชัดเจนเสมอ หากคุณต้องการคำชมจากคนอื่นในสิ่งที่คุณทำ คุณต้องตระหนักว่าความคิดเห็นของผู้คนนั้นเปลี่ยนไปตามเหตุผลอื่นๆมากมายที่คุณควบคุมไม่ได้ คุณจะต้องเผชิญกับคำวิจารณ์อย่างแน่นอน และเมื่อคุณถอยออกมาก้าวหนึ่ง แล้วฟังเสียงความรู้สึกของคุณเอง คำชมจะมีความสำคัญน้อยลง คุณพบว่าตัวเองถูกขับเคลื่อนโดยแรงจูงใจภายในส่วนลึกของคุณเอง ข้อ 8 ทำทันทีไม่มีการรอเวลา คุณหรือใครๆก็สามารถเขียนแผนการที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และคิดได้ถึงสิ่งที่จำเป็นทุกอย่างเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับความสำเร็จ แต่ถ้าคุณไม่เริ่มมันด้วยการลงมือทำ นั่นแสดงว่าคุณเสียเวลาเปล่า คุณใช้เวลาในการเขียนแผน ทำความเข้าใจแรงจูงใจของคุณ และคุณได้ให้โอกาสที่ดีที่สุดสำหรับความสำเร็จแก่ตัวเอง ตอนนี้คุณต้องนำไปใช้จริง คิดถึงความสำเร็จที่ผ่านมาที่คุณทำได้ และวิธีที่คุณทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย คุณรู้สึกอย่างไรในตอนที่คุณทำสิ่งที่ต้องการได้สำเร็จ เก็บความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้ และใช้มันนำทางคุณในขณะที่คุณไล่ตามเป้าหมายอื่นๆ ทุกเป้าหมายต่อไปนะครับ โดยสรุป แรงจูงใจเป็นแกนหลักของการกระทำทั้งหมดของคนเรานะครับ ความสำเร็จหรือความล้มเหลวของเราขึ้นอยู่กับแรงจูงใจของเรา และการทำความเข้าใจว่าอะไรที่คอยกระตุ้นเรา สามารถส่งผลดีต่อชีวิตและความสำเร็จของเราในระยะยาว สิ่งสำคัญก็คือต้องเข้าใจว่าอะไรเป็นแรงจูงใจของเรา และลงมือทำอย่างมุ่งมั่น การทำเช่นนี้จะส่งผลให้ชีวิตคุณมีความสุข และก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ จงหลงไหลในเป้าหมายของคุณ และปล่อยให้ความหลงไหลนั้น จุดไฟที่จะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจ และมีพลังที่จะประสบความสำเร็จ การหลงไหลในเป้าหมายจะช่วยให้คุณมีความพยายามเมื่อคุณเจอกับอุปสรรคนะครับ หากคุณรู้สึกว่าความหลงไหลของคุณกำลังจะหมดไป ให้เตือนตัวเองว่าเพราะอะไรคุณถึงไล่ตามเป้าหมาย คิดถึงผลลัพธ์ในเชิงบวกที่จะมาจากการที่คุณได้บรรลุเป้าหมาย หากคุณถูกขับเคลื่อนด้วยสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ความหลงไหลจากภายในนะครับ ให้นึกถึงเป้าหมายสุดท้ายนั้นเอาไว้ในใจ มุ่งเน้นไปที่ความหมายของการบรรลุเป้าหมายนั้น และประโยชน์เชิงบวกทั้งหมดที่จะมีต่อชีวิตของคุณ อย่างเช่น มันจะทำให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินหรือไม่ มันจะทำให้คุณมีสุขภาพดีขึ้นหรือไม่ คุณจะมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นใช่ไหม คุณจะกลายเป็นคนที่เชี่ยวชาญบางอย่างใช่หรือไม่ เราทำสิ่งต่างๆ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายสุดท้าย ดังนั้นการทำให้เป้าหมายสุดท้ายอยู่ในลำดับความสำคัญแรกของความคิดเราเสมอ จึงเป็นตัวขับเคลื่อนที่ดีที่จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายสุดท้ายที่คุณเลือกไว้หรือไม่ก็ตาม จงภูมิใจทุกครั้งที่คุณบรรลุเป้าหมายย่อยระหว่างทาง ความรู้สึกภูมิใจในตัวเองสำหรับความสำเร็จครั้งก่อน สามารถเป็นแรงกระตุ้นที่ดีที่จะทำให้คุณผ่านพ้นไปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเผชิญกับวันที่ยากลำบากในชีวิตนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณสามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมถึงร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ